ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ได้มาตามพ่อหอยเนาะค่ะ หลังแตกเจ็ดห้าค่ะต่องวดให้โตเดียวเม็ดเดียวค่ะ แดงจึงคืงนะปูมาให้เพิ่นเนาะถือคักถือแน่ไหมค่ะ เอาเนี่ยค่ะ ทีมงานมาครบเลยนะคะ มีเซียนซอง มีเจน้อย มีใจบุญเนาะค่ะ ยังเนี่ยอยู่ข้างหน้านี่ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ ไปค่ะ ไปตามพร้อมๆกันเลยเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะ
กลายไปรอบนึงแล้วเนาะ
ค่ะ
บ่มีผู้ใดอยู่สักคน
เลขมันบ่ออกโตๆไว้เนาะ
บ่
หาศูนย์หมดสุดท้าย
อุ้ยแน่
มันนั่นน้ำแทงลังเขาไปซื้อน้ำ
เจ้อู้ว่าสิมาผู้เดียวเป็นหยังคือมาหลายคนพูดแถวบ้านนี่ว่าสิลักมาอยู่ว่าสิลอยมาไหม
โอ้ยมาประมาณไหนเนาะคนดังเนาะห้าเจ็ดเจ็ดห้า
โอ้ย ว่าสิลอยมาบัดนั้นยังมีคนนำก้นมาอีกอยู่
เอ้ย
ฝันได้คักได้แน่เนาะ
ฟันโคตรเนาะงูกระโตทอองค์มังกรพุ่นเนาะ
พูดแล้ว
เฮ้ยพุ่นน่ะ
หัวงูนี่แม่ทอองค์มังกร
แม่น
แล้วโตงูสิซ้ำใดพ่อ
บ่เห็นหูบ่เห็น
ท่านผู้ชม
โอ้บ่เห็นโตเนาะ
องค์มังกรหนูเลยบอกว่าที่เขาขี่ขายองค์ลายมังกรองค์ลายมังกรเพิ่นห่วงเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับผมบอยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาเอายับเอากันยับเอากันให้ห้องก็ได้มากันหลายขนาดเลย
หวยวันสองเจ็ดสี
ว่าจังซั่นตัวคันมันเลขเพิ่นแตกคักปานนี้เนาะ
สิเว้าสู่ฟังว่ามันมันผู้ใดบ่ทันได้ตื่นเจ้อุว่าสิลอยมาผู้เดียวแม่นเจ้าของมานำก้นเขาวันนี้
เออ เออเออ
คือคักแถวบ่
โอ้ผันคักหลายแต่มื้อคืนนี่คักกว่านั้นเด้อ
แน่
คักอีกแล้วแฮงคักกว่าเก่าอีกบัดนี้
คักกว่าเก่า
พ่อหอย
สามโตเลย
สามตัวบัดนี้
แม่นแม่น
อุ้ย
อันนี้เป็นอันเก่า
อันนี้ ดี เอ็น เอ เก้า
เอฟซีโอ้ยแอดเอ้ยแอดเอ้ยว่าสั้น
เออ
หาศูนย์มาพาว่าสั้นตัวแรกตอนแรกกักเล่งเจ็ดหาไว้ดีๆว่าสั้นครับ
เออบ่ซื้อจอยตี
บัดจังไหนหาศูนย์ผ่านมาพามามาดึกเอาบักหาศูนย์ตัวได้สุดท้ายที่ปูมาเขียนไห่แดงจึงคืนกูดอก
เออ
เสียงสนนี่เนาะ
เชียนสน
แม่นเพิ่น
ย่านแม่นอยู่
อืม
เพิ่นให้กงหลายมันก็บาดแก่เพิ่น
มันบ่แมนบ่แมนเพิ่น
บังนะมาบังนะ
บังหลอกเนาะ
ที่จริงเลขให้มาตั้งแต่ตองวดแล้วครับเจ็ดหานะครับบานี่มาบังแต่ว่าเลขฝากจากปูอยุวัดกะกับบ่เขานะครับพ่อหอยเนาะ
แม่ บ่เข้าบ่เข้า
โอ้ย เขาตัวเจ็ดเจ็ดนั่นดิ
เออเจ็ดเจ็ดบ่
เจ็ดมีสองตัวเสียดายแต่บ่มีหา
โอ้ยค่ะ
ก็บ่เอาหาพ่อหอยไปใส่เนาะ
เออเนาะเนาะเอาเจ็ดห้ามาร่วมกับทั้งไทยเจ็ดเจ็ดบ่
เอาเอาไปใส่ก็คือเมื่อ
ปู่ฝากเนี่ยว่าท่าน
ครับ
คักหลายว่าท่านเพิ่นว่าเจ็ดเจ็ดเด้อว่าท่านอืม
มือ
โอ้ยปู่
มือที่มามือมือมือก่อนบ่เมื่อวานเนาะ
แม่น
เมื่อวานหรือมือก่อน
นี่แหละเมื่อวานมือก่อนนี่
ก่อนนี่
เมื่อก่อนเนาะ
มือมือเลขออกมาปิดท้ายอยู่
ครับ
เมื่อวานเขาก็มาตอนเช้านี่
เออปิดท้ายเลขหาศูนย์พา
อ่าหาศูนย์มาพา
เออถ้าสันคนสิได้หลายอยู่ดิ
อ๋อที่ผมบอกว่าให้ระวังคือต่องวดและโค้งสุดท้ายให้ระวังดี
แม่นนะคิดว่าจังซั่นล่ะ
ๆให้ระวังดีๆสองตัวนี้
อันตรงกลางนี่บ่เขาด้วยเนาะ
แม่น
ตรงกลาง
ตรงกลางบ่บ่บันไดเนาะครับเนาะ
บ่ปานใดแต่ก็มาตัวนึงอยู่
มาเก็ต
มาเจ็ด
มาเก็ตคือเก่า
เอาบานนี้พ่อหอย
ไอ้พ่อหอยว่าง
เออ
ต้องสิปวดแขนแล้ว
ปวดขานะ
อ๋อ
บ่ได้ไปล้างแผลอยู่นี่
อ๋อตอนนี้คือยังบ่ทันได้ไปไสเลยบ่ครับนี่
แม่น
อืม
ไปวัดแล้วมื้อเช้าเนี่ย
โอ้มื้อเช้าไปวัดมารอบนึงแล้ว
แม่น
วันนี้ก็จะไปล้างแผลต่อ
สิไปล้างแผลตัวไปขอเขาหลวงพ่อมากินตัวมื้อเช้าเนี่ย
โอ้ยก็ขอหลวงพ่อมากิน
แม่น
ยังบ่เป็นยัง
เอาพ่อหอยก่อนสิไปล้างแผลเด้อบัดนี้เว้าคักๆลองมึงดูว่าคักกว่างวดบางนึงอีกงวดนี้
แม่นพ่อหอยฝันเมื่อคืนนี่เพิ่นเอารถสามล้อมาให้พ่อหอย
โอ้
มึงสิเอาบ่สามล้อขี่นี่ว่าซั่นโอ้สามล้อมาให้มึงแล้วว่าซั่น
อืม
เออรถสามล้อพ่อหอยกับรถสามล้อมึงจะได้ก็พ่อหอยก็เลยตี
อืม
ลองตีเบิ่งจักสิแม่นบ่แม่นให้พี่น้องเยี่ยมซี่ตีซอยพ่อหอยก็ตีใจศูนย์สามห้ารถแล้วงวดนี่
โอ้ยตีอะไรไว้
แม่นพี่น้องเยี่ยมซี่โทรมาถามมื้อเช้านี่ปล่อยแหน่ปล่อยแหน่ว่าจะเลยปล่อยสามห้ากำลังอันถวายเขาปู่อยู่
อัน
ตามโลก
พ่อหอยตีจังไดคือเป็นศูนย์สามห้าเนาะครับ
เอ้า
สามร้อยนี่
สามล้อดิ
ครับ
ล้อมันก็เป็นศูนย์
โอ้ล้อเป็นศูนย์
แม่สามมันก็สามเป็นล้อพ่อหอยเป็นห้าเนาะ
อ๋อ
เออบ่ต้องตียากนี่เลยพ่อหอยตีพ่อรถ
แต่ว่างวดที่ผ่านเนี่ยเจ็ดหาพ่อหอยก็ตีเข่าเลยล่ะ
แม่น
นะครับ งวดไอ้อ่าง
วดเก้าเจ็ดเด้
บ่งวดอันเด็กน้อยเอามาเคาะหัวอีหยังหอยงวดใด
เออ พ่อหอยก็ตีเขาคือกันพ่อหอยจำบ่ได้กินยาหลายประสาทบ่ดี
บ่
เออ บอกโกงๆรถเออประสาทบ่ดีจำบ่ได้ดอก
โอ้
ไม่ใช่มาถามพวกเก่านี่
เออ
บ่เป็นรูปรูปรถเลยดิ
ครับ
อืม
ความจำเริ่มสิ
มาแล้วเริ่มจะมาแต่กี้นี่คนถามบ่รู้เรื่อง
ครับ
เออเดี๋ยวนี้ความจำนี่ฮู้หมดแล้วผู้ใดมาจะได้ฮู้หมดแล้ว
ครับ
เออมันคอยมาเรื่อยๆคอยมาเรื่อยๆมันสิมาปุ๊บปั๊บรถบ่แม่น
คือตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่ตอนประสบอุบัติเหตุแมันบ่พ่อหอย
แม่น
ที่ว่าอ่าความจำมันมันเสื่อมมันมันหายไป
หายไป
ครับ แล้ว
ไปนอนโรงพยาบาลสองเดือนเนาะ
จำ ครับ
ความจำค่อยมาค่อยมามาแล้วแต่ว่าบ่เต็มร้อย
ค่ อยๆกลับมากลับมากลับมาแต่ว่ายังบ่ทันเต็มร้อย
แม่น
โอ้ยผมผมเพิ่งฮู้ได้นี่ครับว่าพ่อพ่อหอยบ่เคยเว้าสู่ฟังจากเถื่อ
อืม แม่นพ่อหอยก็น่าอายเว้าเนาะเออความจำเจ้าของขันมันสิเสื่อมมันก็บ่เสื่อมมันก็ค่อยมาเรื่อยๆนะ
เพราะว่าเห็นนึกว่ามันมีแตะขาที่ว่า หนักสุดบัดไดแท้สมองน้
สมองนำเขาเอาเศษจุ่มกระอันกระจกรถน่ะออกคนนี้มันอันนี้อยู่ลูกไปจังซี่เป็นกาบเป็นหยังอยู่เขาออกบ่ทันได้หมด
ำหนักเติบตัวนี้
ไว้ก็ไม่ว่านอนโรงพยาบาลไปเที่ยแล้วสองเดือนโลดอืมสาหัสอยู่เดี๋ยวชุดนี้เออ
เอาจังไหนกะให้เศร้าไว้ๆพ่อหอย
แม่น
นะครับ มา
แม่น
ได้ให้โชคให้ลาภ เอฟ ซี ความจำก็ให้ขึ้นมาเต็มเต็มร้อยไว้ๆขนาดว่าท่านได้เต็มร้อยนี่นี่
แม่น อืม
ยังโป๊ะขนาดนี้
เออยังโปขนาดนี้เอา
จำไม่ต้องเต็มเลยเขาใช้ผู้คนอีโจนพ่อหอยอืมมันลำบาก
ครับ
ที่ถือกันเดี๋ยวละ
อืมถือแล้วถือแล้ว
ปูอยู่นี่
อืมถือแล้ว
ปูใหญ่อยู่นี่ที่อยู่นี่ถือกัน
หมด เทียนนี่สองชุดแล้วเด้
เทียนใหญ่เทียนใหญ่นี่บ่ครับ
แม่นมาเทียนนี่สองชุดแล้วหมดชุดนี่สงสัยไปรักของปูวันนะครับ
เอาบาทนี้ก็สามมีผู้เขียนเลขมาเนาะบาทนี้เนาะ
เอาลี่
ใจบุญเขียนอยู่จ้ะ
อันนี้ลี่เขียนแล้วไอ้ใจบุญเขียนแล้ว
เออ
นี่บอก
ศูนย์สามห้าปูนะครับ เอารถสามล้อ
มา
มาให้พ่อหอย
แม่น
พ่อหอยตี ตีล้อมันเป็นศูนย์
แม่น
ตีว่ามันมีสามล้อ
สามล้อ
นะครับ แล้วก็ตีเจ้าของเป็นห้า
เป็นห้าตีได้แค่นั้นล่ะ
ตีง่ายมากๆนะครับที่จริงมันบ่ต้องคิดอีหยังไงเนาะพ่อหอยเนาะ
แม่นบ่คิดอะไรบ่ต้องซีเรียส
คันมันสิเข่ามันโป๊ะโลด
โป๊ะโลดเห็นบ่เห็น
เออ
ชุดเมื่อกี้นี่
ครับ
เอออืมเห็นงูใหญ่แม่นบ่
ครับ
เห็นงูใหญ่งูใหญ่ก็เป็นเจ็ด
ครับ
เออพวกหอยก็เป็นห้า
ครับ
โลดนี่
สีซับหัว
ที่ซับ
งูสีซับหัว หัวกะหาพ่อหอยกะหา
เออ
นะครับ งูกะเจ็ดพ่อหอยตีเจ็ดหา
เจ็ดห้าตีง่ายๆบ่ต้องไปตียาก
ให้ตัวบ่ออกเจ็ดหาหาที่
เอาตัวเลขให้พ่อหอยเบิ่งไอ้ให้พ่อหอยช่วยนะครับ
นี่ค่ะเขียนมางามดอก
นะครับ
เขียนเมื่อกี้ผิด
นี่เด้อครับผม ต่องวดของพ่อหอยเด้อครับศูนย์สามห้านะครับศูนย์สามห้าพ่อหอยเห็นโตปูบ่ครับ ปูเพิ่นเอามาให้
โอ้ยดำคือเก่า
ดำคือเก่า
แม่นเออ
เอา
มันบ่มันเห็นมันฝันอันนี้
ครับ
เรียกฝันนี่นี่เพิ่นเอามาให้พ่อหอยมึงจะเอาว่าสามร้อยกูสิให้มึงว่าซั่น
ครับ
เอาแล้วเนาะเออ
เออ
อันนี้พ่อหอยสิบ่เอาเอาเบิดละ
ศูนย์สามห้าครับผม
ครับผม
พูดถึงเลขเลขวิ่งนี่หาแมันบอเลขป่าดงเฮงเลขวิ่งนะ
เออมีหากับอันกับสองมีหากับสอง
หากับสองแมันบอ
หากับสอง
นั่นเห็นบอเลขเลขสูตรเสี้ยนหน่อยมีบ่ครับหา
บ่มีหา
หากับสอง
แต่มีหน่วยเข้าหลักหน่วยเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ไม่ใช่ที่จะถึงเนี้ย
งวดไหมนี่นะครับ
อ๋อ ที่ยังท่านได้เฮ็ดเด้ค่ะ
บ่
บอก
เพราะว่าของผมชนหาเป๊ะเลยงวดนี้
มีหาหากับสองเลขวิ่ง
จ้า
มานี่มาแล้ว
จ้าคนมีโชค
ก็เลยว่า บ้านะครับเลขต่องวดพ่อหอยนี่ลองเบิ่งเด้อครับเด้อแต่ว่าเห็นแล้วถึกใจอ่าถึกถึกใจอยู่ถึก
เสียใจ
ถึกใจ
ใจอยู่
เสียใจ
ถึกใจ
เออ
แต่ว่าอยู่
นะจ่าย
ถึกใจอยู่อีหลี
อ่า
ครับ
อืม
แต่ว่างวดที่ผ่านมาที่เขานี่ก็คือฝันตองวดแม่นบ่จ้ะเจ็ด
แมนครับ
แม่น
ห้าห้าเจ็ดนี่
ครับ
แม่น
ฝันตองวดคือกัน
ครับแต่ว่าอันนั้นบ่ถึกใจ
แม่น
<laughs> ก็เลยบ่ได้น้ำหมู่
<laughs> ผู้ใครบ่ได้จักบาทบ่ได้ซื้อ
จ้ะ
มันบ่มีหมายสตางค์ไปซื้อ
เป็นหยัง เอฟซี สิให้ใส่
อ๋
ก็
ดอก
อ
เอฟ ซี เพิ่นสิให้ใส่ดอก
โอ๊ยมาถึกใจมาถึกใจตัวสุดท้ายหาศูนย์แดงยิ่งขึ้น
<laughs>
นำเอาว่าสันติ
บัดเจ็ดหาเขามาถึกใจวะนี่แม่งเงืดงึดนี่จะเป็นจังไหนเจอูก็บอกว่าเจ็ดเด้อเจ็ดมาเจ็ดมาเจ็ดมาจังไดเจ็ดกับมาอยู่หั่นล่ะ
อืม มา
มาฮอดสองตัวพุ่น
นะครับ
อืม
มาทั้งสองตัว
อืม
นะครับ
เออสองตัว
แต่ว่า
เลขงามอยู่ที่งวดนี่เพิ่นออกให้เนาะ
จ้ะ
แม่นออกงามงามงาม
ออกงามบ่ อืม
เลขออกงามครับออกงาม
งามงาม
อ่าบนห้าเจ็ดห้าบุ้ยเว้ากับเว้าแล้วมื้อเช้านี้
เจ็ดห้าเจ็ด
แม่บ้านส่งลอตเตอรี่มาให้เบิ่งมันออกสามห้าหกมันบ่เจ็ดห้าเจ็ดมันบ่
จ้ะ
อืม
เจ็ดห้าเจ็ดหรือเจ็ดเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด
เออเจ็ดห้าเจ็ด
หามดิ
อืมหาม
เออส่งลอตเตอรี่มา
อืม
สามสี่หกเจ็ดห้าเจ็ด
อื
เกือบ
พิษโตเดียวพิษ
ม
เป็นหยังค่อยบ่ไปผิดตัว
จากสี่เป็นห้า
มันก็ได้ใกล้เคียงตัวหันบ่แม่นบ่
ท้ายซั่นดิ บ่
มันมันหลักมือหลักหมื่นไหมครับ
มันต้องผิดตัวหลังถ้า
อือ
มันต้องพิษตัวหลัง
ดิ
โอ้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 
คันผิดตัวหน้ามันก็บ่ได้แล้ว
เกี่ยวกันอยู่บ่ผิดตัวหน้าตัวหลังแม่
โอ้
เอ้า
ยว่าสัตว์
รางวัลที่หนึ่งแหมค่ะ
<laughs>
เกือบไม่ได้เป็นเศรษฐีแล้วเนาะนี่
<laughs>
แม่บ้านแม่บ้านนะครับแม่บ้าน
อ๋อ
แม่บ้านส่งมา
ใกล้แล้ว
โอ้ยว่าสั่นเสียดายแห้งคิดตัวเดียวเนาะกระสั่นกะสิบสองล้านอยู่
ค่ะ เอาเอาลงก็ได้พ่อหอยโดนเติบแล้วเออ
เอาพ่อหอยเอาลงเลยจ้ะ
แล้วล่ะบ่
แล้วแล้วครับ
เดี๋ยวสิค่ะ เดี๋ยวสิปวดขาอีก
มัน มันสิปวดขา
เอา โอเคครับชัดเจนนะครับเนาะเลขต่องวดมาหอยครับศูนย์สามห้าฝันต่องวดและฝันคืนก่อนหวยออกนะครับมักจะเป็นทีเด็ดจังไดกะพิจารณาเบิ่งครับอ่าเวลาพ่อไปเนาะทางนั้นครับ
ได้พ่อแล้ว
จ้าได้
พ่อเรา
พอได้แล้ว
แล้วจ้า
บอกอ้าวบัดนี้เวลาเวลาเข้ากับพ่อ
ค่ะพอได้แล้ว
อืมค่ะ
แล้วเพราะว่าผมเว้าแล่นมาแต่พุ่นเด้ผมได้เวลาหลายกว่าหมู่เนาะ
อ่า
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
อ้าววันนี้พ่อหอยครับผมก็ขอบคุณพ่อหอยหลายๆเนาะรบกวนพ่อหอยซ้ำนี่แหละครับผมขอบคุณ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ะ